พ่อแม่หมอกระต่าย ฟ้องสิบตำรวจตรีนรวิชญ์เรียกค่าเสียหาย เจ็ดสิบสอง ล้านบาท จากกรณีที่สิบตำรวจตรีนรวิชญ์บัวดกนะครับผมได้ขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยชนกับแพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัชริยากุลนะครับหรือหมอกระต่าย ขณะที่เธอเนี่ยกำลังเดินข้ามทางม้าลายอยู่นะครับจนเป็นเหตุให้เธอเนี่ยถึงแก่ชีวิตนะครับผมซึ่งเหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับซึ่งล่าสุดนะครับความคืบหน้านะครับวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับผมที่ศาลแพ่งถนนรัชดาภิเษกนายแพทย์อนิรุทธสุภวัชริยากุลนะครับกับนางรัชนีสุภวัชริยากุลพ่อและแม่ของหมอกระต่ายนะครับพร้อมกับทนายความได้เดินทางเข้ายื่นฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติและสิบตำรวจตรีนรวิชญ์บัวดกครับ โดยนายณัฐพลชินวงศ์นะครับทนายความเนี่ยกล่าวว่า ในวันนี้เนี่ยตนได้พาครอบครัวของหมอกระต่ายมายื่นฟ้องคดีละเมิดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยมีการฟ้องหน่วยงานต้นสังกัดนะครับเป็นจำเลยที่หนึ่งส่วนสิบตำรวจตรีนรวิชญ์บัวดกเนี่ยเป็นจำเลยที่สองพร้อมเรียกค่าเสียหายการจัดการศพค่าเสียหายการเลี้ยงดูครอบครัวที่เสียไปจากการเสียชีวิตของบุตรสาวเป็นเงิน เจ็ดสิบสอง ล้านบาทครับพร้อมดอกเบี้ยที่ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับผมนับตั้งแต่วันที่ถูกละเมิดซึ่งขณะนี้นะครับได้ยื่นฟ้องเรียบร้อยแล้วนะครับและทางศาลเนี่ยก็ต้องพิจารณาว่าจะรับฟ้องหรือไม่ในส่วนนี้ก็ให้เป็นขั้นตอนของศาลต่อไปนะครับ นายณัฐพลนะครับระบุด้วยว่าในวันที่ ยี่สิบ เมษายน หกห้า นะครับเวลาบ่ายโมงนะครับจะมีการนัดคุยประเด็นข้อพิพาทที่ศาลแพ่งโดยทางจำเลยเนี่ยต้องมาในวันดังกล่าวเช่นกัน สำหรับค่าเสียหายที่เรียกไปได้มีการประเมินจากหลายส่วนทั้งประเมินศักยภาพของหมอกระต่ายว่าถ้ายังมีชีวิตอยู่จะสามารถทำงานทำประโยชน์ให้ประเทศชาติได้เท่าไหร่นะครับการเลี้ยงดูพ่อแม่หากหมอกระต่ายทำงานจนถึงวัยเกษียณหรือทำงานหลังจากเกษียณแล้วจะมีรายได้ประมาณ สามร้อย ล้านบาทและจะสามารถจ่ายภาษีให้แก่รัฐได้ไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้านบาทครับ ซึ่งการประเมินในครั้งนี้นะครับมีนักวิชาการอาจารย์จากมหาวิทยาลัยนะครับได้ร่วมประเมินด้วยทนายความกล่าวนะฮะ เมื่อถามว่าสิบตำรวจตรีนรวิชญ์เนี่ยไม่สามารถจ่ายค่าเสียหายตามที่ฟ้องได้ทางครอบครัวเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรนั้นทนายความเผยว่าการที่ฟ้องต้นสังกัดถือว่าเป็นหลักประกันด้วย ถ้าศาลพิจารณาให้รับผิดชอบทั้งคู่หรือหน่วยงานใดรับผิดชอบทางครอบครัวก็จะได้รับเงินค่าเสียหายในส่วนนี้จากนั้นผู้สื่อข่าวนะครับก็ได้สอบถามเพิ่มเติมนะครับว่าถ้าหากสิบตำรวจตรีนรวิชญ์เนี่ยไม่มีกำลังจ่ายค่าเสียหายในครั้งนี้ทางครอบครัวเนี่ยจะทำอย่างไรต่อไปนะฮะ นายณัฐพลนะครับทนายความก็กล่าวว่าแม้ว่าผู้ก่อเหตุจะไม่มีค่าเสียหายและสำนักงานตำรวจแห่งชาติมองว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ทางครอบครัวเนี่ยมองว่ามีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่เพราะก่อนเกิดเหตุนั้นสิบตำรวจตรีนรวิทย์ได้ไปรับเอกสารสำคัญที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลครับและทันทีที่ออกมาก็ประสบอุบัติเหตุนะครับซึ่งจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ห่างจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลไม่ไกลครับอีกทั้งวันเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยก็ยังเป็นวันเวลาราชการอีกด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับครอบครัวยังพิจารณาเรื่องการจัดการดูแลความปลอดภัยบริเวณทางม้าลายของตำรวจซึ่งมีตัวเลขเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งครับแต่กลับไม่มีการกวดขันหรือแก้ไขเลยเบื้องต้นนะครับศาลแพ่งนัดชี้สองสถานเพื่อคุยประเด็นข้อพิพาทในวันดังกล่าวข้างต้นนะครับที่ตนได้บอกไป จากนั้นศาลจึงมีการพิจารณาว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่นะครับ ด้านนายแพทย์อนิรุทธนะครับพ่อของหมอกระต่ายเนี่ยระบุว่าไม่ว่าจะเรียกร้องจำนวนเงินมากน้อยเท่าไหร่นะครับก็ไม่สามารถทดแทนความสูญเสียลูกสาวได้ซึ่งตัวเลขที่ประเมินออกมาเป็นเพียงแค่เบื้องต้นเท่านั้นแต่ในส่วนของสภาพจิตใจนั้นประเมินไม่ได้ขณะที่คดีอาญาตอนนี้ให้ทนายความเป็นคนดำเนินการปัจจุบันอยู่ในชั้นอัยการครับ ในช่วงท้ายนะครับนายณัฐพลทนายความนะครับได้กล่าวทิ้งท้ายนะครับว่าหลังจากยื่นฟ้องที่ศาลแพ่งแล้วทางครอบครัวก็จะเดินทางไปยื่นฟ้องศาลปกครองยื่นฟ้องกรุงเทพมหานครและหน่วยงานในสังกัดสองหน่วยงานคือสำนักการจราจรและขนส่งและศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนเรื่องการปล่อยปละละเลยการจัดการให้มีความปลอดภัยในการใช้ทางม้าลายคนข้ามความเสียหาย เจ็ดสิบสอง ล้านบาทเช่นเดียวกันครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ